เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะ โอ้ยมอมมากอะ ฮัลโหล อุ้ย ยังไม่นอนเหรอเนี่ย เปิดเทอมหรือยัง เปิดนานแล้วค่ะ เปิดมาได้4 สัปดาห์แล้ว ขอทาลิปนิดนึงนะทุกคน วันนี้มาแป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวแล้ว คือจริงๆวันนี้ที่มาช้าเพราะว่า นี่ค่ะ เรากำลัง ต่อสมาชิกใหม่ในห้องก็คือเป็นโต๊ะทำงานของดิฉันเอง แล้วก็เหมือนมันแบบมันยากเกินความสามารถไปนิดนึง มันก็เลยช้าไปหน่อย ผ้ามาคลุม ประชุมอยู่แป๊บนึงนะได้เลย สวัสดีค่ะ โอ้ my god คือมันมอมมากจริงๆ แต่ว่ากลัวทุกคนคิดถึงก็เลยคิดว่าจะมาแป๊บนึงอะไรเงี้ย ตอนแรกที่วางไว้ก็คิดว่ายังไงก็ต่อโต๊ะเสร็จก่อนแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ว่า <laughs> มันไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่ก็เลย แบบกระชั้นชิดมากเวลา Live ตอนแรกกะว่าจะอาบน้ำแบบว่าให้มันดูดีอะไรเงี้ยมา Live <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ทุกคนดูดิหนูเป็น แผลตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้ คือเกา เพราะว่ามันคัน ก็เลยกลายเป็นแผลตรงนี้เหมือนหนวด จิ้ม2อัน ยังไม่นอนรออยู่ <laughs> ทักทายยามดึก เคทุกคนอาจจะมาไม่ถึง 40 นาที แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนในรอบนี้ที่หนูบอกไว้ว่าเดี๋ยวนัดนะ แล้วก็มีแผนไว้ว่า คือพรุ่งนี้คือวันพฤหัส วันนี้คือวัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือกำลังจะวันพฤหัส แต่ว่าหนูแค่จะบอกว่าในวันศุกร์ของหนูนั้น หนูมีไปถ่าย แบบว่าของมหาลัยใช่ไหม แบบ ของคณะ เป็นแบบเป็นถ่ายโฟโต้บุ๊กแบบของทุกคนไปถ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าต้องแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเดี๋ยวมาวันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้ ก็คือมาลืนอีกหนึ่งทีก็คือวันศุกร์เอาใหม่ คือใดๆคือวันศุกร์จะมาอีกทีนึง น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะ บอกไว้ก่อน อันนี้บอกแล้วนะ ว่าจะมา จะแต่งหน้าสวยๆมาด้วย แต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆมา โอเคไหม ดิวไหม นี่คือมาแบบอัปเดตอะไรเอ่ยใดเอ่ย อัปเดตอัปใจ ว่าแบบ ที่ห้องมีโต๊ะแล้วนะ อย่างเงี้ย ไม่มีเรียนพอดีจะไม่หลับ ก็ไม่มาไม่น่าหรอก อาจจะมานั่งทำการบ้านโชว์ทุกคนอะไรเงี้ย เหมือนที่เคยอยากทำ ตอนนี้แบบก็กำลังจัดพื้นที่อะไรให้มันแบบเหมาะแก่การเรียนหนังสืออะไรเงี้ย จริงๆอยากมาตอนที่ยังเป็นแสงพระอาทิตย์อยู่ เพราะว่าคือห้องหนูเนี่ย ตอนเนี้ยตอนกลางวันอะสวยมาก เป็นแบบ เป็นแสงพระอาทิตย์เข้ามาที่กำลังดีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็นมูลี่ใช่ไหม มันก็สวยอะ โอ้ยแบบ Latin being famous worldwide for being WW ตลกมากเลยทุกคน มันแมสมากเลยอ่ะ คือหนูรู้สึกว่ามันก็แค่เป็นตัวหนู หนูเป็นตัวหนูปกติ ก็ใครถามก็แค่อธิบายใช่ไหม แต่ว่ามันแมสมากเลยใน TikTok แล้วก็ออกสำนักข่าวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบสำนักข่าว LGBTQ แบบระดับโลกคนติดตามหลายแสนอ่ะ หนูก็แบบ ฮะ งง แต่ว่าคือเราแบบเราดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะ หนูนะมักจะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแมสมาก่อน ก็แมสในหมู่ LGBTQ ด้วย ดีใจมาก จริงๆ เลิศปะ เลิศเกิน งงอ่ะ แล้วแบบ เป็นคอมเมนต์ฝรั่ง เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติหมดเลยอ่ะ แบบ ตลกอ่ะ มันแบบ คือเราแค่แบบมีคนถามคำถามเข้ามาแล้วก็ตอบไง แบบว่า เขา แต่ว่าไม่ต้องจีบนะคะ <laughs> ไม่ต้องจีบกันเข้ามา แค่บอกว่าแบบ แค่บอกว่าเราชอบผู้หญิงนะ แบบนี้ เราแบบชอบผู้หญิง อย่างเดียว แบบ ด้วย energy แบบ I'm gay girl อะ แค่นี้ <laughs> ไม่ใช่ไง คลิปใน TikTok แบบที่เขาลงประกาศอะ คือ 40,000 กว่าไลค์แล้วอะ งงมากอะ แบบ งงอะ โดนเกย์ตก <laughs> จริง ตลกวะ แล้วอะไรนะ แล้วมันก็แบบแปลกๆดีอะ <laughs> ไม่เคยแมสมาก่อน โย่ เห็นเม้นแล้วนะวันนี้ ดังชั่วค่ำคืนจริงดังเพราะคำตอบแบบไม่ได้คิดอะไรเลย เด้อ แบบ <laughs> ก็ตอบคำถามเฉยๆอะไรเงี้ย ดังแล้วเรียกไม่หัน <laughs> เป็นด้วยกันไหมคะ อุ้ยไปแคสเกมมานี่ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดู <laughs> มามิอยากเห็นโต๊ะไหม ต่อโต๊ะแล้วนะ <laughs> ทุกคนมอมมากจริงๆ ขออภัย ใช่พี่มิงมา <laughs> โต๊ะดูแข็งแรงมาก หนูว่าสิ่งที่แข็งแรงสุดนี่คือหนูเอง ขันน็อตเป็น20-30ตัว หนูเอง <laughs> มันมีลิ้นชักด้วยนะทุกคน หนูมีลิ้นชักเก็บ ที่หนีบผมกับไดร์เป่าผมดีๆแล้ว แล้วก็ มันมีน็อตบางแบบว่าคือโต๊ะแบบนี้บางทีมันก็จะเป็นรูมาให้เราขันน็อตใช่ปะและอันเนี้ยมันมีเป็น10รูเลยที่จริงๆแล้วมันต้องมีรูแต่มันไม่มีรูอ่ะก็คือต้องเจาะไม้ลงไปเองแบบขันลงไปมันเหนื่อยมาก ว่าก็เลยไปช่วยไปขอความช่วยเหลือจากแม่กับเลเก้แล้วก็แม่กับเลเก้ก็ให้ความช่วยเหลือมาอย่างเต็มที่ขอบคุณทั้งสองคนมากๆค่ะ ตามหมอไหมครับลิ้นชัก ตลกอย่าตลกเยอะ แม่ซื้อให้เหรอแม่ซื้อให้ ไม่ใช่โต๊ะที่กางออกกากา คือจริงๆอ่ะคราวแล้วเอ้ยคราวแล้วอีหว่ะก่อนโต๊ะตัวเนี้ยคือหนูห้องหนูมีแต่โต๊ะเครื่องแป้งเพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาเป็นเวลานานใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราต้องใช้โต๊ะใหญ่แต่ตอนนี้เราวาดรูปเราใช้โต๊ะเราต้องใช้โต๊ะทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ต้องใช้แล้วแหละ ต่อเองเบอต่อเองครับ ถ้าแข็งแรงจริงต้องไปงัดข้อกับเจเจ หมดแรงไปกับการไขน็อตแล้วนี่ คนไม่ได้อ่านเมนใครหนูขอโทษนะเข้าใจที่เราตอนบอกว่าคันนิ้งสวยเนาะ <laughs> ทุกชาสัปดาห์หน้าแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นสัปดาห์หน้าแล้วใส่ชุดอะไรบ้างนะลืมไปหมดแล้วทุกคนขอจำสั้น <laughs> มีชุดนักศึกษาที่ต้องเอาไปจำได้อยู่ Thank you for total คนหมอนนี้มันเป็นหมอนรองหลังที่ดีมากเลยแบบ สบายจะหลับ ตลกมาก หนูกำลังตลกกบเกลื่อนอยู่ที่หนูมาสาย เฮ้ยทำไมหัวฟูขนาดนี้ ชีวิตเสือเป็นไงบ้างน้อง เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย อยากไปออกอีกอ่ะ อยากมีโอกาสไปออก รายการอีก <laughs> หนูไม่ได้ไปกรุงเทพแล้ว ที่แปลว่ากำลังจะไปในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า <laughs> ไม่รู้เลยว่าคาเซโบมาสึมีเดินสายไหม เดี๋ยวให้พี่ทำบัตรพนักงานให้นะ ดีดีค่ะดีค่ะ คือหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วในห้องหนูมีจิ้งจกซึ่งหนูกลัวมากตอนนี้ ทุกคนอาจจะเห็นหนูระแวงระแวง ซึ่งหนูระแวงจริง เพราะว่ามันมีจิ้งจกเดส เราไปรับเชียงใหม่งานแบบนี้แหละ ได้เลยเจ้า ปากันเนอร์ อ๋อ นี่จะอวดงานทุกคนนะคะ สมัยที่มารู้ไม่เดินสายนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสมัยคาเซโบะมีไหม <laughs> ไม่รู้ว่ารัชสมัยนี้มีไหม เรียนยากมาแก เรียนยากไหม คือเรียนอะมันไม่ยากมาก แต่ว่างานมันเยอะมาก แล้วก็มันต้องเป็นงานที่ใช้เวลากับมัน แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลากับอย่างอื่นด้วย ในช่วงเวลาแบบ2เดือนสุดท้ายนี้ อย่างอื่นที่ว่าก็คือคาเซโบมาสึ โอเคนะคะ นี่คืองานทัศนธาตุนะคะทุกคน ชิ้นแรกก็คืองานจุด นี่คือชิ้นงานจุดนะคะ แต่ว่าต้องให้เครดิตก่อนว่าไม่ได้ทำคนเดียว ให้ลิเก้ช่วยทำ ใช่ นี่คืองานจุด ของ Latin เอง คิดไว้ว่างานนี้สวยดี แต่ว่าไม่เหมาะกับมูดห้อง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะยกให้ลิเก้ ไปเป็นความภาคภูมิใจของน้อง ดูใกล้ๆค่ะ ใครเป็นโรคกลัวรูต้องขอโทษด้วยนะคะ น่าจะกลัวมากอยู่ มันรูมากอะ อันนี้น่ากลัวมาก <laughs> ใครกลัวรูไหม แล้วคือหนูวาดมันขึ้นมาเอง หนูก็เลยไม่กลัว เพราะว่า หนูวาดเอง เอ้ย แต่มองไปนานๆก็กลัวเหมือนกัน วาดเองแท้ๆ ทำไมวันวาดไม่กลัววะ กลับมาดูแล้วกลัวอยู่ จุดแล้วก็เส้น นี่คือเส้นนะคะ ของ Latin คือจริงๆอาจจะวาดเอาก็ได้ แต่ว่าเราคิดว่า มันมีวัสดุที่เป็นเส้นหลายอย่างในห้อง ก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นเส้น อาจารย์บอกว่างานจุดแบบละเอียดมาก แบบที่ส่งงานช้าเพราะละเอียดใช่ไหม ก็เลยบอกอาจารย์ว่า อ๋อเปล่าค่ะ หนูไม่ได้มาสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> หนูทำงาน ก็เลย อันนี้เส้น คือเส้นอะ อาจารย์บอกว่า มันค่อนข้างตรงตัวไปหน่อย แบบว่า มันเหมือนมัน สื่อสารโดยง่ายไปหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็เข้าใจได้ แล้วก็อาจารย์บอกว่าอาจจะต้องแบบเหมือนสร้างความหมายให้มันมากขึ้นแบบ not just เส้นอะ แบบอันนี้เหมือนคือสั่งให้ทำเส้นแล้วก็ทำแค่เส้น เฉยๆ นึกออกไหม ก็เลยแบบ โอเคเข้าใจอาจารย์แต่ว่าหนูก็เข้าใจตัวเองด้วยเพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมล่ะแบบว่าอันนี้เก่งละไม่เป็นไรครั้งหน้าจะลองตีความมันให้มากขึ้นตั้งใจแบบทำ1ชิ้นให้มากขึ้นแต่ว่าอาจารย์สั่ง1สัปดาห์อาจารย์สั่ง5ชิ้นก็เครียดอยู่ต่อไปเป็นรูปทรงรูปร่างรูปทรงเป็นสิ่งนี้ อันนี้รูปร่างรูปทรงคือจริงอ่ะเป็นงานที่ยากมากเลยเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ทำเป็น shape แบบทำเป็นพวก cubism อ่ะทุกคนนึกออกไหมทำเหมือนงานแบบ ใครนะ ชื่ออะไรนะปิกัสโซฟาโบปิกัสโซแต่ว่าหนูทำไม่ได้ลองแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สวยจริงๆก็เลย แค่แด ทำสิ่งนี้ เป็นแบบ cute word ใช่นี่มี5ชิ้นเพราะเป็นทัศนธาตุมันเป็นสีอันนี้คืองานที่ชอบที่สุดงานที่ชอบที่สุดงานที่ชอบที่สุดเลยนี่ค่ะ หนูสนุกมากตอนที่หนูผสมสีอาจารย์ก็ชอบชิ้นนี้เหมือนกันอาจารย์ก็บอกว่าชิ้นนี้แบบว่า เหมือน มันก็ <coughs> เหมือนมันก็โอเคแต่ว่าเหมือนงานเด็กออกแบบไม่เหมือนงานเด็กสหเลยอะไรเงี้ยแบบว่าอาจารย์แบบว่าถามว่าอยากไปออกแบบหรือเปล่า <laughs> พูดอย่างงี้ เพราะว่าเราทำงานค่อนข้างแบบว่าเหมือนเด็กออกแบบอะไรเงี้ย อาจารย์ศิลปะในซีเจม <laughs> ใช่ อันนี้ คืองานศิลปะสีน้ำกับดอกไม้แบบว่าร้อนเย็นอะไรเงี้ยคือ ชอบมาก ชอบชิ้นนี้มากคิดว่าชิ้นนี้เดี๋ยวจะมาแปะในห้องแน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องรอส่งท้ายเทอมก่อนอะไรเงี้ย ชิ้นสุดท้ายเป็นชิ้นที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเด็กมัธยมทำ <laughs> ไม่เหมือนเด็กมหาลัย แต่หนูอยากจะบอกอาจารย์ว่าคือหนู เพิ่งเรียนมหาลัยมา4อาทิตย์เพราะฉะนั้นหนูก็ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่ ขอโทษที่ซิ่งขอโทษที่ซิ่ง pop-up live นะ บ่เป็นหยังอ้าย มีคนมาบอกแล้ว ชิ้นนี้คืองาน texture ค่ะหนูก็คือด้วยความที่มันเป็น one night miracle ก็เลยหาวัตถุดิบในห้องมาจัดการรังสรรค์เป็นเมนูชิ้นนี้ขึ้นมา ใช่ มันก็ texture ประมาณนี้แหละคือจริงๆอ่ะมันต้องวาดเอา ด้วยแบบว่าคือเพื่อนส่วนใหญ่วาดเอาวาดสิ่งที่เป็น texture แต่ว่าคือเราค่อนข้างจะ one night miracle นิดนึงเราแบบ ไปทำงานมาไปถ่ายวง MV มาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทุกคนนึกออกไหม อันนี้ก็เก่งแล้วนี่ แบบ แล้วก็เข้าใจอาจารย์มากอาจารย์บอกว่าคืออาจารย์บอกว่าอาจารย์ชอบนะหมายถึงว่าการจัดวางทุกอย่างแบบว่า มันออกมาเป็นแบบคืออาจารย์ชมว่างานน่ารักมากเลยอะไรแบบนี้ แล้วอาจารย์แต่อาจารย์ก็บอกว่าระวังพวก element ที่มันจะทำให้ดูแบบว่าเหมือนเป็นการตกแต่งเฉยๆโดยที่ไม่มีความหมายอะไร แบบนี้ ใช่ ซึ่งเราจะเปิดให้ทุกคน F นะคะ เริ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ ดันอีโมจิ ดันอีโมจิค่ะ พิมพ์ ชิ้นแรกนะคะ พิมพ์ชื่อตามด้วย texture พิมพ์ชื่อตามด้วย texture ค่ะ อันนี้เอาไปเลย 20 บาท พิมพ์ชื่อตามด้วย texture ค่ะ ชุดคาเซลสวยไหม สวยค่ะ Latin ชอบ เป็นแบบชุดที่ Latin ชอบ เป็นชุดที่ชอบมากแบบชอบมาก จะบอกว่าชุดคาเซเหมือนแบบถ้ายืนอยู่คนเดียวก็จะรู้สึก แบบนึง แต่ว่ายิ่งถ้ายืนรวมกันจะรู้สึกอีกแบบนึงเลย ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ พิมพ์ชื่อ แล้วตามด้วย สี พิมพ์ชื่อแล้วตามด้วยสี อันนี้เอาไปเลย 3 บาทค่ะ คุณ ไม่มีใคร F เลยเหรอคะเนี่ย ไม่มีใครพิมพ์ชื่อแล้วก็ตามด้วยอะไรเข้ามาเลย ชอบด้วยคนสิครับ ใช่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ชอบด้วยคนก็ F ได้เลยค่ะ นี่ใครอยากรับน้องรูไปอยู่นะคะ มาเล่น นี่ของไฮลิเกตค่ะ โอเค ประมาณนี้ จริงๆนะ ตอนนี้ที่โต๊ะอ่ะ ก็คือมีกระดาษดำที่รอทำงานอยู่นะคะ ประมาณนี้ อัปเดตชีวิตทั่วไป F แล้วโอนเงินทางไหน สี น่ารักอะทุกคน เอ็นดูจัง no texture ถูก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 นี่แหละ โอเค โอเค เดี๋ยวปักเม้นนะคะ แล้วก็ดันอีโมจิ ปักเม้นนะคะ คุณฝอนอนะคะ มาค่ะ ดันอีโมจินะคะ แคปยัง 3 บาทผ่อนได้ไหม ได้ค่ะ 0% 12 เดือนนะคะ ตลกปะ ตลก ทุกคนเดี๋ยว 20 นาทีหนูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาใหม่แบบมาแบบเต็มๆ 40 นาทีอีกที วันศุกร์ ใช่ไหม F เส้น ชอบอันเส้นเหรอเนี่ย F เส้น ไม่ใคร F น้องนี้เหรอ น้องนี้น่ารักนะ <laughs> ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไว้ ถ้ามีงานอะไรก็จะมาอวดทุกคนอีกนะคะ แบบงานอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ เดี๋ยวไว้อัปเดตจริงจังอีกทีวันศุกร์แล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีไปเรียนเช้าด้วยค่ะ เป็นคาบเช้าด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ คือจริงๆก็เสียใจนิดนึงที่เต็งมาไม่ตรงเวลา ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คิดถึงนี่ผ่อนได้ไหมฮันแน่ ฮันแน่ ชอบ Latin จริงวะเนี่ย จริง ครับหน้างาน pop up ได้อ๋อ cute เป็นไง นึกว่าจะหลับ จนอดดูแล้ว นี่ส่งหลานมาให้ดูอีกเยอะๆนะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงหลานออนไลน์เท่าไหร่เพราะว่า เรียนเยอะก็เถอะ แต่ส่งมาได้ตลอด ส่งกรุงเทพไหม มารับเชียงใหม่ค่ะ I love เชียงใหม่ เอ้ยบอกเวลา Live ล่วงหน้าด้วย ได้เลย เดี๋ยวตั้งวันศุกร์ไว้ เดี๋ยวขอพรุ่งนี้ดูความน่าจะเป็นอีกทีว่ามาได้กี่โมงวันศุกร์นะคะ วันศุกร์จะมากี่โมง คือกำลังคิดว่า คือหนูอะ ถ่ายกี่โมงไว้ คือหนูยังไม่แน่ใจตารางถ่ายตัวเองว่ามันคือกี่โมง หนูจะรีบลงเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยอยาก Live หลังพระอาทิตย์ตก คิดว่าคงไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำให้ได้ Live หลังพระอาทิตย์ตกเท่าไหร่ ขอให้เป็นแบบนั้น ไปแล้วนะ 20 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ คนไปช่วยรีแชร์คอมเมนต์ คลิป <laughs> ข่าวได้นะคะ หนูจะได้ดังๆ <laughs> หนูล้อเล่นนะ หนูไม่เอาไม่อยากดัง หนูไม่อยากเป็นคนธรรมดา หนูแค่ล้อเล่น <laughs> เป็นโจ๊กประจำวัน บ๊ายบายนะคะ